Yes เจ้าว้าวว้าว ได้กระจอกมาก ว้าวกูมาได้ยังไงวะเนี่ย มาแล้วเว้ยเจอขึ้นไปเลยนะเจอขึ้นไปรอบเดียวเจอขึ้นไปรอบเดียวจ้า โอ้ ฮึชฮึชฮึช1 2 1 2 1 2พร้อมใครจะพร้อมก็พร้อมไปผมไม่พร้อมนี่คือเกมบุญโอ่งนะครับผมเกมที่เราจะต้องอยู่ในโอ่งและเราก็จะต้องผ่านด่านไปให้ได้นะครับวิธีการเล่นคือง่ายมากนะครับเพียงให้คุณขยับเมาส์ไปครับผมแบบนี้ครับแบบนี้ครับ เอาเมาส์ไปวางในจุดที่ต้องการคุณก็แค่เหวี่ยงขึ้นไป ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่าคือมันกระจอกมากนะเกมเนี้ยมันคือผมอะ บอกไว้เลยนะว่ากระจอกมากเกมมันกระจอกครับผมมีแต่เด็กติ๋มเลยที่ไม่ผ่าน ยา
There's no feeling more intense
มาเว้ยมา เว้ย
If you or if you left your wallet at home
ความจริงมันจะไปแข่งโอลิมปิกนะ ผมอะแต่ว่าโอลิมปิก
and you have to go back after spending an hour in the commute.
คือเลื่อนติดโควิดไปก่อนนะ ครับทั้งนั้นแล้วผมต้องไปนะครับ
If you won some money at the casino.
เฮ้ยการที่เราจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าได้เนี่ยเราต้องมีการท้าทายตัวเองเราจะไม่มีทางออกจากโอ่งเพื่อจะโย่เพราะว่าพ่อของเราตั้งชื่อเราว่าบุญโอ่ง โอ้ บอกไว้เลยนะว่ากระจอกมาก
ปาก555
มันแค่เป็นบททดสอบบทหนึ่งในชีวิตเฉยๆเคสวยแจ๋วอย่างนั้นไอ้เล็กดีไอ้เล็กไอ้เล็กไอ้เล็กอย่าเกี่ยวอย่าเกี่ยวนี่เล็กวงสวิงเล็กวงสวิงเพื่อเล็กเล็กวงสวิงโอเคเล็กวงสวิงเพื่อเล็กเล็กวงสวิงโอเคได้อยู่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  ต้องวางงี้วางงี้ ว้าวพระเจ้า ขึ้นมาแล้วว้าว ว้าว วางก่อนวางก่อนโอเค5 4 3 2ใจเย็นใจเย็น ไปว้าว เยี่ยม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 ค่อยๆไปความจริงเราก็ใจเย็นก็ได้นะค่อยๆเกี่ยวไงค่อยๆเกี่ยวแบบวงสวิงไงเล็กวงสวิงไงเพื่อนเรียกเพื่อนเขาเรียกว่าเล็กวงสวิง เฮ้ยยากจังวะผมอยากให้ stream มันนานเฉยๆมันก็ปิดเดียวจบโอเค โอเคไปครับ เฮ้ยโอเคเฮ้ยไอ้เล็กมาไอ้เล็กมันมาไอ้เล็กมันมา
เห็นเกรหน้าแทนเลยฮะ
เกมกระจอกครับผมมีแต่เด็กติ๋มเลยที่ไม่ผ่าน ไอ้เล็กมันมา จุ๊บว้าวเยี่ยมไอเล็กใช้ได้ใช้ได้นี่หว่าเล็กวงสวิงนี่หว่าตรงนี้จังหวะนี้มันต้องกระโดดขึ้นไปว่ะอย่าพึ่งมันต้องกระโดดขึ้นไปถูกไหมต้องกระโดดขึ้นไป ต้องกระโดดขึ้นไป มันจะเกี่ยวตรงนี้ไม่ได้เราต้องหักไม้ทางนี้แล้วก็จับขึ้นไปแล้วก็เหวี่ยงวงสวิงทางขวาฟึบโอเคสองฟึบโอเคฟึบ รวบรวมสมาธิรวบรวมสมาธิ รวบรวมสมาธิ ไป เกินไปวะมันง่ายเกินไปวะโอเคถ้าเราทำง่ายขนาดนี้คือทีหลังไม่ต้องเล่นดีกว่าจริงเกมง่ายขนาดนี้โอ้โหบ้าปะเนี่ยถามจริงเกมง่ายขนาดนี้ใครทำให้ใครเล่นเนี่ยฮะง่ายขนาดนี้ กระจอกว่ะเฮ้ยกระจอกว่ะ กระจอกว่ะเฮ้ย ยังอยู่ เฮ้ย กระจอกว่ะเฮ้ยกระจอกว่ะไม่ได้เกมนี้อ่ะร้อนครับมาแล้วต้องไปต่อ เยี่ยมปู้ ไม่เป็นไรได้อยู่นิดเดียวนิดเดียวไอ้เล็กได้เดียวนิดเดียวนิดเดียวเล็กได้อยู่นิดเดียวเล็กเดียวเล็กเล็กได้เล็กไอ้เล็กไปไง ไอ้เล็กไปยังไง เล็กไปยังไงวะ วู้ฮู้ เยี่ยม เดี๋ยวโทรบอกแม่โทรบอกแม่โทรบอกแม่แม่ต้องภูมิใจแม่ต้องภูมิใจ ยาววู้ฮู้ มาแล้วเว้ย เฮ้ยขอบคุณพี่ตาครับพี่โอ้พันดาวเลยเหรอ เจ้าเป้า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 จ้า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 เจ้าเป้า วางก่อนนั่นแน่ทำองศาที่ดีงามขึ้นไปจึ๊บ โอเค ฮู้ฮู้ Yes! Yeah! Wow! Wow! Yes! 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 ยัง กูเกือบแล้วกูเกือบแล้วกูเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค เฮ้ยชึบโอเคเฮ้ยชึบโอเคว้าวชึบมาแล้วเว้ยว้าว อ้าวเฮ้ยเชถึง เฮ้ยต้องไปข้างล่างครับ ต้องไปโย้ยโย้ยโย้ยอย่างนี้เหรอว้าว ว้าว ยากจังวะ เออ แล้ว เฮ้ยโอเค โอ้โหกูมาได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ย เอ้ยต้องไปทางไหนอะทางนี้เหรอ ทางนี้มีเด็กอ๋อเดี๋ยวทางนี้น่าจะตันนะใช่ปะ ยาวว้าวว้าวยาว ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่หว่าเฮ้ยไปไหนต่ออุ้ย ยากจังอะ ได้กระจอกมาก ว้าวกูมาได้ยังไงวะเนี่ย ว้าว อย่า โอ้ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่ ทำทุกวันให้เป็นรันเวย์ อ้าว เราจะโดดถีบไปฝั่งนู้นเย้ยเฮีย เย้ยเฮ้ยยังมีข้างล่างต่ออู้สวยสวยสวยขอบคุณขอบคุณขอบคุณขยับเข้าไปแล้วเจอขึ้นไปเลยนะเจอขึ้นไปรอบเดียวจ้า จ้า โอเคสวย เยี่ยม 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 เยี่ยมเยี่ยม ว้าว เปียกทั้งเสื้อแล้วกางเกงเลยเดี๋ยวมา
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน